ถ้าโพสต์นี้จริงๆ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เชื่อดีไหม ชาวเน็ตรายหนึ่งเป็นฉากนั่นเองต้นเหตุที่แม่หมูอันฟอลโล่ของทั้งคู่ฝ่ายชายและใบเฟิร์นนั้น แม่หมูพิมพ์ประภา แม่หมูพระเอกหนุ่มสุดหล่อนายณภัทรที่เพิ่งออกมาชี้แจงถึงกรณีข่าวดาอันฟอลโล่ไอจีนั้นที่สะใภ้ถึงว่าสะใภ้ใบเฟิร์นพิมชนกที่ไปว่าอาน่าจะเกิดจากระบบไอจีที่รวมถึงดูแลเหมือนกระแสของโลกโซเชียลก็ยังไม่ยอมจบนั่นเอง แต่ส่งกำลังใจให้แท็กที่แม่หมูพิมพ์ประภา และก็นายณภัทรใบเฟิร์นติดอันฟอลโล่เนื้อซึ่งแข่งขับเรื่องราวการเมืองพร้อมกับตลอดทั้งวันนั่นเอง โดยล่าสุดในแฮชแท็กถึงแฮชแท็กดังกล่าวก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคาดเดาและสาเหตุที่โดยรายการยาวว่าเป็นฉากว่าฉากงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่านะ เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้ทุกฝ่ายด้วยนะจ๊ะ